เรื่องนี้บ้างดีกว่าวูดี้วูดี้เคยบอกว่าวันที่5้ธันวาเนี้ยวูดี้จะเล่นเปียโนเพลงพระราชนิพนธ์หนึ่งเพลงใช่ไหมคะตอนนี้ซ้อมเป็นไงบ้างอบอกว่าหินมากเลยนะตอนนั้นเล่นล่าสุดเนี่ยตอน6ขวบจําได้แล้วก็ไม่ได้ตตะเปียโนอีกเลยทีนี้ก็ได้มีโอกาสติดตามอ๋อนี่เขาเอาไลฟ์เรามาหรอใช่ใช่ให้ดูเองแล้วกันว่าเป็นยังไงฮดูโปไหม ที่ตอนที่เราฟังเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆพระองท่านเราก็เลยคิดว่าอยากจะมอบเป็นของขวัญให้กับพ่อ,อพ่อหลวงอะไรฮะครับพี่ในวันที่5ธันวาคมนี้แล้วเพลงของท่านก็เพาะเหลือเ,ลเกินก็เลยเลือกเอาเพลงความฝันอันสูงสุดมาเรากะว่าเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเราจะต้องเล่นให้ได้ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยผมไปถามไปหลายคนมาเหมือนกันเล่นยากเหมือนกันนะพี่ยากจริงยากนะเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้ายอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ขอดไม่ง่ายนะวูดดี้ก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยทุกวันเวลากลับบ้านก่อนนอนก็ต้องฝึกซ้อมเพราะองค์ท่านสอนสอนเรานะว่าความเพียรอยู่ที่ไหนเนี่ยครับความสมเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอนค่ะเราก็เลยโพสต์ลงโซเชียลไปเมื่อไม่นานนี้ว่าเรากำลังซ้อมอยู่ปรากฏหนูนาหนึ่งที่นาเต๋อฉันทวิทย์ครับซันนี่เห็นมีบีไวโเลตด้วยปะบีวโเลตด้วยด้วยเลยบอกบอกว่ามาขอแจมด้วยได้ไหม แล้วก็บอกว่าเพลงความฝันนั้นสูงสุดนะยูจะเล่นอะไรอ่ะต่างคนก็เขามีเต๋อบอกเขาจะเล่นแซกแซกแซกซันนี่จะเล่นกีต้าร์มั้งแล้วก็หนูนาคงร้องทีมงานก็เลยไปดูปรากฏว่าเขาซ้อมกันจริงๆนะเขาซ้อมกันเมื่อวานนี้นะเขามีการซ้อมใหญ่กันด้วยครับผมแล้วจะมาแจมกันไหมอ่ะเราแจมกันสิ้นเดือนนี้แจมันสิ้นเดือนก็เลยบอกผู้ชมว่าพี่น่าประับใจเราจะมาเจอกันสิ้นเดือนนี้ครับ เพื่อเล่นเพลงความฝันอันสูงสุดครับค่ะนะครับพร้อมๆกันเนี่ยเดี๋ยวขอ,ขอดูหน่อยสิว่าเขาซ้อมกันถึงไหนเนี่ย <pet it> บอกว่านะครับทั้งสี่คนเนี่ยได้มีอ่าเขาเรียกว่ากำลังใจกำลังใจมาฝากกำล<ะ>ังลใจเหรอฮะได้เขาให้กำลังใจพี่ครับกำลังใจนะต้องฟังให้ดีกำลัง <c oughs> ใ,ใ,ใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่นอนดีกว่าว่ากำลังใจจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยครับผมว่าพาาาาับไปเถอะครับผมมามายามเย็นดีกว่าเปล่ามันยากนะแล้วเพลงมันสนุกสนานอันนี้บรรยากาศแบบยิ้มแย้มแจ่มใสความฝันระดสูงสุดเกาจะ ยากคันยากมันยากมองพี่วูดีแหละจริงพี่ต้องคุมจังหวะให้ได้ใช่อเนี้ผมว่ายากสุดนนน่่่่่่าาาาาาจะะลลมมมมตไปเเเเยใชร้้พพิิงงงออคคืีก็ททส มีใครคุมจังหวะถ้าเกิดไม่มีกลองแล้วมันเป็นจังหวะบอสซึ่งมันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถ้าพี่วูดี้ไม่เป็นหนึ่งสองสามอ่ะมันก็จะไปหมดเลยนะอะไรครับผมบอกว่าพี่เลิกเถอะครับโอ้ยช่วงนี้ยคงเล่นได้เยอะแยะไปหมดเล่นอะไรอ่ะเลิกก็ได้หมดแล้วโอเคถึงเลิกเพลงนี้เหรออ่าจะได้หมดเลย แกงเนี่ยเขาเล่นเพลงยามเย็นเป็นเขาบอกว่าเอายามเย็นแล้วบอกว่าเอาความฝันและสมส่เถอะแต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเราเรไยังไม่ได้เรายังไม่ได้แจมกันเลยแต่เขาสบประมาทคุณไว้มากเลยนะไม่ได้เขาชอบแข็งเรายอมไม่ได้ตรงๆนะตอนเราเล่นเนี่ยมันนิ้วมันยังไม่ไปครับแล้วคนในบ้านเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยนิ้วมันยังไม่พิ้วอย่างแฟนเราเนี่ยบอกว่ามันยังไม่พิ้ว ทีมงานก็บอกไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเราคิดในใจเ๋ยวจะทําให้ดูก็เลยตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ตั้งตั้งหน้าเลยเป็นภาพที่พระองค์ท่านเนี่ยกำลังแกะโน้ตครับแล้วสมเด็จพระนางเจ้าอยู่นอย่ข้างๆแล้วก็ตั้งไว้แบบตั้งไว้เป็นเป็นแรงบันดาลใจเลยว่าว่าจะทําให้พระองค์ท่านแน่นอนครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันลุ้นกันไม่ต้องลุ้นหรอกมันเกิดขึ้นแน่นอนใช่ครับ แต่จะเพาะหรือไม่เพาะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับความฝัน้นสุดดดทไไ้้พี่ของวูดี้ซันนี่เต๋อแล้วก็บีแล้วก็บีด้วยนะค่ะเดี๋ยวรอฟังกัน